สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากๆกับ Icecy Victory ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบที่ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูบ้างนะครับเผื่อผู้ดูอาจจะเบื่อนะครับ อยากเห็นภาพชัดๆ อยากเห็นของเล่นชัดๆ แบบว่าไม่อยากเห็นหน้าผมอะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> โอเคครับก็ เป็น สินค้าที่เคลมนะครับ เคลมผมเคยถ่ายคลิปไปลงไปแล้วนะ ว่าได้การ์ดตำหนิมานะครับ ถ้ามันเป็นการ์ดธรรมดานะ ผมก็จะไม่ส่งเคลมหรอก แต่เนี่ยมันคือ SSR ครับ ก็คือเป็นการ์ด rare ครับ rare ที่สุดของในงาน โดราเอมอนจิ๊กซอว์นะครับ เป็น SSR นะครับโดเรมี่นะครับ ผมไปส่งเคลมนะครับ ใช้เวลาประมาณ น่าจะอาทิตย์เดียวเองมั้ง มาเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูครับว่าเขาเคลมมาดีไหมมา นี่ ว้าว ใส่กล่องมา2ชั้นครับ เป็นกล่องเดิมผมเนี่ยแหละครับ นี่ฮู้ การขนส่งถือว่าดีนะครับ นี่ผมเขียนว่าเคลมสินค้ากับเพจ <laughs> นี่ผมเขียนไว้แล้วก็มีที่อยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์อะไรวะ ลิขสิทธิ์ที่อยู่เหรอ การห่อนะครับ ก็ค่อนข้าง ดีเลยครับ นี่ เรามาแกะดูก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ข้างในก็ห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ ใส่อันนี้มานะครับ เดี๋ยวผมดึงออกเลย ดูครับผมมาแล้วการ์ดที่ส่งเคลมนะครับ นี่ครับ นี่ชเวง ทำมาดีครับทำมาดี นี่โดเรมี่นะครับ ร้อนๆเลยทำมาเพิ่งผลิตใหม่แน่เลยหรือว่าเปลี่ยนใหม่ นี่เราจะลองแกะดูข้างในดูกันนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าข้างในเนี่ยมันคือของรางวัลพิเศษเดิมมันคืออะไรนะ นี่ครับ SSR เป็นของวิเศษ อะไรเอ่ยเรามาแกะดูนะครับ ว้าว เป็นล่มสร้างรักนะครับ ล่มสร้างรัก ผมจำไม่ได้ว่าอันเก่าคืออะไรนะ แต่ช่างมันเถอะผมไม่ค่อยซีเรียสเลย ผมแค่อยากได้แค่ด้านหน้าจิ๊กซอว์นะครับ ก็เป็นการ์ดที่เคลมมาก็ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับ ขอบทอง แล้วเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การเคลม การ์ดจิ๊กซอว์นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ นี่ <laughs>